ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ ฟาดมักเจ็ดลายเนาะ ดูช่วยแอดเลหน่อยแอดเลว่าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เห็นไหม สายรูดสายวิ่งนะคะ เจ็ดสามไม่ได้จับนะคะ แต่พูดอยู่นะว่าไล่เลยเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนะคะ แต่ว่าเจาะเน้นให้ที่เจ็ดห้ามาแปดห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือผลออกเนาะแปดห้าเจ็ดสามนะคะแปดแปดนะคะ เลขเบิ้ลมาเลยนะคะ เราให้อะไร ดูช่วยหน่อยท่านผู้ชมเนาะ น่าเสียดายนะจ๊ะ ใครถูกไหมมีใครถูกไหม อ่ะตามต่อนะคะ ตามต่อเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมคะสูตรอ่ากับมีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมคะลายมือบ่งามกะอย่าว่าข่อยเด้อ อ่าพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใช่ไหม อ่ะ ลาวงวดวันที่ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชมคะ ผลออกนะคะแปดแปดแปด ห้าเจ็ดสามนะคะนี่คือผลออก ของคุณของคุณยายสูตรคุณยายรวมบนล่างเลยนะคะเวลาสรุปคุณยายบ่ได้แยกให้เด้คุณยายรวมเลย ที่มานะคะอันนี้เป็นสูตรสามยอดของเรานะคะอันนี้คือตัวเลขที่มานะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะตรงกับวันจันทร์นะจ๊ะ สี่สอง สามหนึ่ง สองศูนย์ ชนกันแล้วสองศูนย์ชนกันแล้วอ่ารอก่อนนะ หกสี่ เจ็ดห้า แปดหก ชุดบนนะคะตัวนี้ชุดล่างก็ระวังด้วยนะคะบางครั้งกลับไปกลับมาเนาะ สี่ล้านเปอร์เซ็นต์รูดวิ่ง สูตรนี้แปดมานะคะให้สี่และแปดนะสี่และแปด สี่และแปดนะคะสี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะรูดวิ่ง ให้ระวังสี่สอง อ่ะไล่เลยนะสี่มีอะไรบ้างสี่สอง อ่าสี่สาม สี่ห้า สี่หกนะคะ แปด แปดศูนย์แปดสองแปดหก ฝั่งนี้แปดอะไร แล้วก็แปดเจ็ดนะคะอันนี้ตัวเลขใกล้กันเนาะอ่าใครชอบตัวไหนก็ตาม ไม่ชอบก็ ผ่านนะคะ เน้น กันไว้หน่อยนะคะห้าแปดตัวเดิม อันนี้คือกันหน่อยเนาะ กันห้าแปดตัวเดิมนะคะ สี่สอง ห้าสองนะคะอันนี้เป็นตัวกัน กันมีสองชุดนะคะห้าแปดและห้าสองนะคะกัน เดี๋ยวนะสามสอง ห้าสองสามสองนะคะตัวกันของแอดนะคะขอสามชุดอันนี้คือตัวกันนะ อ่าจอเน้นที่สี่สอง สี่สองแล้วก็แปดสองนะจ๊ะ สี่ตัวบ่จับแล้วเด้อขายหน้าขายตาแห้งเจ็ดสามตัวบ่มาให้คอยเนาะเอา เขียนคนเดียวอีกแล้วนะจ๊ะอามุนอุยปุยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะแอดมินที่มุนอุยปุยคือแอดเล่นะคะ ขั้วโลกใต้มีแต่แอดเล่นะคะขั้วโลกนะคะ อ่าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะอ่าสามชุดนี่คือตัวกันนะคะ มีห้าแปดห้าสองสามสองนะคะ อันนี้คือตัวกันของแอดนะจ๊ะ แต่ว่าแอดให้ C C แอด แอดเจาะที่ C สอง นะคะ C สองตามความชอบนะคะ อ่ะขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะ โชคดีเด้อเนาะ